เวลา9 โมงเช้า ตื่นมาพร้อมกับเมาขี้ตา ถึงกับตกเตียงเลยเชียวละ ตื่นมาไม่รู้จะทำอะไร ผมจึงเปิดประตูออกไป พร้อมกับความหิว ผมเปิดตู้เย็นดูว่ามีอะไรกินบ้าง นั่นแหละครับ ซึ่งมีแต่ความว่างเปล่า ผมก็เลยหยิบไข่3 ฟอง เพื่อมาทอด ผมรอจนน้ำมันเดือดแล้วก็ทอด ผมตักใส่จาน หลังจากนั้นผมกินข้าวเสร็จ จะทำอะไรได้ล่ะ เช็คโซเชียล พูดง่ายๆ ก็เล่นโทรศัพท์นั่นแหละ ก็หยิบผ้าไปอาบน้ำ มุมนี้อาจจะรกๆหน่อย สกปรกโคโลโคโซหน่อยนะ <laughs> เป็นไงล่ะ ไอ้หนุ่มนี่มันหล่อจังวะ ไม่อะไรวะเนี่ย หล่อเหมือนกันนะ เยี่ยมเยี่ยม ดีละ ดีละ แล้วผมก็เปิดตู้เสื้อผ้า หาอะไรใส่สิครับ รออะไรอ่ะ แล้วผมก็เปิดคอม ฟังเพลง เหมือนไม่มีอะไรทำในชีวิตจริงๆเลย เหมือนชีวิตมึงว่างอะล่ะ แล้วผมก็ดูคอนเทนต์ของคิวเทโอปปะ เพื่อเป็นตัวอย่างในการทำคลิปให้พวกมึงดูไง มึงก็ไม่เข้าใจเหรอฮะ เฮ้ย ก็ตลกดีนะ เขาเป็นไอดอลคนหนึ่งของผมเลยล่ะ
มันต้องอย่างนี้ดิเหมือนในหนังอะ
โอเค ตอนนี้ผมได้พัสดุมานะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย สิ่งที่ผมสั่งมานะครับ ก็คือ ผ้าปูโต๊ะ นั่นเอง เดี๋ยวมาแกะกันเลย หลังจากนั้นผมถ่ายปกคลิปนะครับ นี่ดูไว้ดิ เอางี้ อย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ ต้องให้อาจารย์สอนอีกเหรอ มันต้องอย่างนี้ นายเข้าใจไหม นะครับ เป็นเวลาเที่ยงกว่าๆ ผมเป่าแซกซ้อมเพลง เพลงซ้ำๆเดิมๆ ทั้งปี ทั้งชาตินั่นแหละ
15 minutes later.
โอเคครับ ก็คือตอนนี้เดี๋ยวเรา จะไปทุ่งนากันนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งกล้องไว้อยู่บ้านนะครับ เราจะไม่ถือไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ กูไปนา เพื่อไปรับหญ้า แต่กูไปขี้นะครับ
2,000 years later.
หลังจากนั้น กูก็ออกมานะครับ ดูไก่ตีกันแป๊บ จากนั้น ไม่นาน ผมก็ออกมาออกกำลังกาย
A few moments later.
วิ่งนะครับ ที่จริงแทบไม่ได้วิ่งเลยละ เดินเอาซะมากกว่า เอาง่ายๆ ก็สร้างภาพนั่นแหละ เพื่อถ่ายคลิปให้มึงอ่ะ <laughs> ฮ่า คือเราก็ จะเดินเล่นอยู่ตรงนี้สักพักนะครับ แล้วก็เดิน ดูชมวิวทุ่งนานะครับ ก็จะเป็นแบบ ทุ่งกว้างใหญ่เราก็จะมาเล่นอยู่ที่นี่อยู่บ่อยๆ เอาง่ายๆว่าเกือบมาอยู่ทุกวันนะ มาเกือบทุกวันเลยก็ ช่วงนี้นะครับก็ อยู่ในสถานการณ์โควิดนะครับ ก็อยากให้ทุกคน ดูแลสุขภาพแล้วก็ รักษาตัวเอง รักษา สังคมของเราให้ ดีกว่านี้นะครับ อย่าลืม หมั่นออกกำลังกายบ่อยๆนะครับ ก็ถ้าออกกำลังกายอยู่นอกบ้านไม่ได้ก็ ในบ้านก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องไปออกข้างนอกเนาะ อยู่แต่บ้านน่าจะดีที่สุดนะครับทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กด share กด Subscribe นะครับ คลิปนี้ก็ ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ก็คือมันเป็นคลิปเรียวๆเลย เรา คิดได้ตอนกลางคืนแล้วก็เช้ามาก็ถ่ายเลยนะครับ นี่ก็เป็น vlog สั้นๆนะครับ ที่เราชีวิตที่ยุ่งเหยิงแล้วก็วุ่นวายไม่มีระเบียบวินัยในตัวเองนะครับ ไม่เรียนออนไลน์แล้วก็ไม่ทำอะไรเลยครับ ไปวันๆแล้วก็ไม่รู้จะใช้ชีวิตยังไงนะครับ ก็ถ้าใครมี plan แบบชีวิต ต้องจัดการชีวิตยังไง ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กด share กด subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี สวัสดีครับ